สวัสดีครับทุกท่านกับผมปรเมศ จันทร์ศรียินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Monster Hunter World Iceborne นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของ Armor Set Velkhana Gamma Plus นะครับผมซึ่งชุดเซตนี้ก็มาจาก Arch-tempered Velkhana นั่นเอง Material หลักก็จะเป็น Special Reward หลังจากจบ Quest นะฮะ ใช้ชิ้นส่วนละ หนึ่ง ใบ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ทั้งหมด ห้า ใบในการ craft ชุดเซตนี้ รวมไปถึง Layer Armor ก็จะใช้ทั้งหมด ห้า อันเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกก็จะคล้ายกันกับ Alpha Set นะฮะ แต่ว่าก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันนิดนึงนะฮะ จริงๆแล้วตัว Arch-tempered Velkhana ภายใน Quest เนี่ย เอาจริงๆมีสีที่สวยมากๆเลยนะฮะ ผมเองชอบมากๆเลย ดูสด ดูแข็งแกร่ง ดูมีความเป็นตัว main ในภาค Iceborne มากยิ่งขึ้นนะฮะ ไปดูในส่วนของสกิลกันบ้างนะครับผม ชุดเซตนี้มีสกิลโบนัสเซตทั้งหมด สอง อันนะครับ Velkhana Divinity สกิลแรกชื่อว่า Critical Element นะครับผม เพิ่มพลังโจมตีธาตุนะฮะ สกิลโบนัสเซตต่อมาเป็น Force Craft นะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีเมื่ออาวุธอยู่ในฝักนะครับ ก็จะมีระดับของการเพิ่มพลังโจมตีและระยะเวลาของการที่อาวุธอยู่ในฝักด้วยนะฮะ สกิลอื่นๆที่มีภายในเซตก็จะมี Ice Attack Level หก นะครับผม Recovery Up Level สาม Focus Level สาม Critical Draw Level สาม Perk Performance Level สาม Quick Sheet Level สาม Coral Essence Level สาม แล้วก็ Resuscitate ซึ่งเลเวลของสกิลนั้นเต็มทุกสกิลเลยนะครับ ทีนี้ไปดูในส่วนของ Decoration กันบ้างครับผม ส่วนหัวมี gem level สี่ สอง ช่อง level หนึ่ง หนึ่ง ช่องนะฮะ ส่วนลำตัวมี gem level สี่ level สอง และ level หนึ่ง อย่างละ หนึ่ง ช่องนะฮะ ส่วนแขนมี gem level สี่ และ level สาม อย่างละ หนึ่ง ช่อง ส่วนกระโปรงมี gem level สี่ และ level หนึ่ง อย่างละ หนึ่ง ช่อง และส่วนเท้ามี gem level สี่ และ level สอง อย่างละ หนึ่ง ช่องนะครับ จุดเด่นคงจะอยู่ที่แต่ละชิ้นส่วนนั้นมีสกิลเลเวลเต็มในแต่ละชิ้นส่วนทั้งนั้นเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเหมาะกับการไป mix and match กับชุดเซตของ Fatalis นะฮะที่ปกติจะต้องใส่ สี่ ชิ้นอยู่แล้ว ผมเองค่อนข้างสนใจส่วนเท้านะฮะ มี Perk Performance Level สาม แล้วมี Quick Sheet Level สอง นะฮะ gem ก็ไม่น่าเกลียดนะฮะ มีถึง สอง สล็อตเลย Level สี่ และ Level สอง ก็ดูจะเอาไป match กับชุดเซต Fatalis ได้นะฮะ ส่วนหัวเองก็ไม่เลวนะฮะ จงใจให้ติดสถานะ Bright ต่างๆนะฮะ ก็ Active การทำงานของ สอง สกิลเลย เพิ่มความสามารถต่างๆเข้ามานะฮะ แล้วก็มี gem slot Level สี่ สอง ช่อง Level หนึ่ง อีก หนึ่ง ช่องอีกต่างหากนะฮะ ก็ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียว ก็ถือเป็น Quick Review นะครับสำหรับ Velkhana Gamma Armor Set นะครับผมก็จากเจ้าวาวส้มนะครับเอาเป็นว่ายังไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับผมและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ